พี่สิงโตปีใหม่ฝันอยากทำอะไรไหมคะ
จริงๆความฝันผมเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าความฝันมันก็คืออากาศนะฮะถ้าเรามีโอกาสหรือหยิบยื่นโอกาสให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับปีใหม่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนใหม่นะครับเป็นเราคนเดิมที่ทำอะไรก็ได้ในแบบของเราไม่ตามใครอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดครับ
เฮ้ย นี่เองจะพาพ่อไปไหนเนี่ย
ก็พาไปตามหาความฝันของพ่อไงครับ
โอเค
อ่ะตามมาเลยพ่อระวังรถนะครับ
มาดูกันค่ะทุกคนว่าพี่สิงโตกับพ่อเขาจะไปทำอะไรกัน
ทางนี้ครับ
มองมองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเงียบเหงา ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจรู้ดีคือหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้ วัน
แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้บ่ อย่าปล่อยให้อายหน้างอเธอก็รู้ว่าอายรอนั่งท่าทุกวันบอกเคยอยากหนี
อยากได้ยินคำว่าฮักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงหูดี คืนนี้อายขออยู่ใกล้ๆเธอ ถ้าฝันตอนเราหลับมันก็แค่ความฝัน แต่ถ้าฝันตอนเราตื่นแล้วลุกขึ้นมาทำความจริงมันก็จะกลายเป็นความสุขได้จริงสักวันหนึ่ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่กับเธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันขออยู่ใกล้ๆเธอ
อยู่ต่อเลยได้บ่
ได้บ่นอ
เธอก็รู้ว่าอายรอนั่งท่าทุกวันบ่เคยอยากหนี
อยากได้ยินคำว่ารัก
อยากให้ฮู้ว่าอายหา
โอ้เบบี
คืนนี้้อายขออยู่
ไก
ใกล้ๆเธอ
ลๆ
สุขอยู่ที่เราปีใหม่ในแบบของเรา New Year My Way แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเป็นตัวเองหรือยัง?